แยกเป็นว่าความสุขมีสองประเภทก่อน
อา
ความสุขแบบที่มัน ต้องให้มันได้มา คือความสุขที่
อา
want อะไรที่เรา want เนาะมันมีทั้ง
การ
อ่าอย่างกามสุข กามสุขไม่ได้แปลเรื่องเพศอย่างเดียวนะ
ครับ
การอยากกินของดีๆก็เป็นกามสุขนะ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
เอออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นได้ก็ดี ไม่ได้อาจจะแบบเซ็ง
อา
นิดหน่อยหรือเสียใจ สิ่งนั้นก็จะเป็นความสุขที่เราเทคเข้ามา
อืม
เนาะอันนี้เทคเข้ามาได้นะ
ครับ
เออจริงๆก็พูดเรื่องนี้บ่อยเนาะแต่ถ้าแยกชัดเจนก็คืออย่างนี้แหละ อะไรที่เรา take ขึ้นมา take แล้วมันได้เขาเรียกว่ากามสุขนี่แหละ
อา
อืม
อืมแต่มันจะมีสิ่งที่เราสามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้ แล้วมันสร้างความสุขได้ อย่างเช่นการเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
อา
อืม
ก็เป็นการสร้างความสุขเหมือนกัน
ครับ
อยากให้คนอื่นมีความสุขซื้อของกินให้
ครับ
อย่างเงี้ยช่วยเหลือช่วยเขาเขาอยากยืมตังค์แล้วให้อะไรประมาณเนี้ย ก็ได้ หรือว่ายินดีเวลาเขา happy ก็ยังได้ หรือความเข้าใจตามความเป็นจริงก็ได้ นี่เป็นการส่งต่อความสุขกับผู้อื่น คราวนี้ที่เราพูดบ่อยๆว่าเราสามารถสร้างความสุขด้วยตัวเองขึ้นมาได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกเลย ก็คืออารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการเข้าใจในเรื่องของความเป็นจริง หรือเรียกว่าธรรมะ พอเรามีสติแล้ว แล้วเราก็จะมีการคัดกรองหรือความเข้าใจธรรมชาติ ของสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่าธรรมวิจยะ มันก็จะเป็นระบบต่อเนื่องเลย พอเราเข้าใจอะไรบางอย่างว่า เออว่ะ จริงว่ะ การที่เรา มีคนที่เรารักแล้วตาย เสียใจ พอเราเข้าใจแล้วมีสติกลับมาได้ เฮ้ยแม่งเป็นเรื่องจริงว่ะ การตายมันเกิดขึ้นจริงๆ แสดงให้เห็นจริงๆแล้ว ปฏิเสธมันไม่ได้อะ
อืม
ทำให้มันไปตามที่เราต้องการฟื้นคืนชีพก็ทำไม่ได้ เรื่องจริงว่ะโอ้จริงละ เราก็จะเกิดความชุ่มชื่นหัวใจ รู้สึกแบบ ฮ่ามันไม่แห้ง มันชุ่ม สิ่งนี้เป็นสิ่งเป็นความสุขประเภทที่พระพุทธเจ้าพูดบ่อยที่สุด พูดเยอะที่สุด ก็คือความปราโมทย์
อา
ชุ่ม ชุ่ม เหมือนกินน้ำแล้วมันชุ่มมันไม่แห้ง
ครับ
ไม่แห้งไม่เหี่ยว พอมันชุ่มชื่นหัวใจเสร็จแล้ว
อืม
เนาะ เฮ้ยขอโทษพูดผิด ปราโมทย์ พูดถูกถูกแล้วป่ะ
ถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับปราโมทย์ถูกแล้วครับ
เอาถูกแล้วนี่
ความชุ่มชื่น
ตะกี้เราพูดว่าอะไร
ชุ่มชื่น
ชุ่มชื่นกับปราโมทย์เนี่ยแหละครับ
ถูกใช่ไหม
ถูกแล้วครับ
<laughs> เนี่ยขาดสติเนี่ย
<chuckles>
พอเรามีความชุ่มชื่นหัวใจที่เราเรียกว่าความปราโมทย์นั่นแหละ เสร็จแล้วพอเราแบบชุ่มชื่นมากๆ เราก็จะเกิดรู้สึกอิ่ม บางคนเนี่ย พอเราไปทำอะไรดีได้เห็นรอยยิ้มคนอื่นอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
มันอิ่มใจอ่ะบางทีกินข้าวไม่ลงเลยนะ
อา
หรือว่านอนไม่หลับ
อิ่มแล้ว
เจอคนที่ชอบอย่างเงี้ย
ดีใจเออ ๆ ๆ
ได้ไปถ่ายรูปกับดาราที่ชอบ
อา
มีคนหัวเราะเสียงดัง
มันจะชุ่มชื่นหัวใจ บางคนน้ำหูน้ำตาไหลอ่ะโอ้โหแบบชุ่มชื่นหัวใจมาก
ครับ
ปิติ ปิติ
เออพอชุ่มชื่นหัวใจมาก มันก็เกิดความอิ่ม
อา
วันนี้ฟินละ ไม่ต้องกินอะไรก็ได้ เดินยิ้มคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดปิติ เกิดความอิ่ม ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งกัน
ครับ
พอมันอิ่มเสร็จแล้วเนี่ย มันเกิด โอ้โห แบบมันรู้สึกเอ่อล้นเนี่ย เนี่ยเกิดปิติ บางคนน้ำหูน้ำตาไหลนั่นแหละมันปลื้มมากเขาเรียกปลื้มปิ่มปลื้มปิ่ม
อืม อะฮะ
แล้วเกิดปิติก็เป็นความสุขอย่างนึง พอมันเกิดเรื่องนี้พวกนี้มาเรื่อยๆแล้วอ่ะบางทีมันเกิดแบบว่าอะดรีนาลีนมาหลั่งเนาะ มันชัดเจนมากแต่จะสังเกตว่าถ้าเกิดมันเกิดบ่อยๆอย่างเช่นเจอดาราที่ชอบแล้วมันเกิดเจอบ่อยๆความรู้สึกที่มันชุ่มชื่นมันอิ่มมันน้ำหูน้ำตาไหลมันหายไป
อา
เพราะมันชิน
ครับ
แต่ถ้าพูดสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่นำพาทำให้เรารู้สึกมีความสุขเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกที่มันโล่งๆสบายๆไม่ปลื้มปิ่มแล้วไม่ปลื้มปิ่มน้ำตาไหลแล้วแต่มันสบายๆสิ่งนั้นเรียกว่าปัสสัทธิ
อืม อืม
มันก็สบายๆพอจากสบายๆเสร็จเนี่ยมันก็จะมีความสุขแล้วเป็นความสุขที่ไม่พึ่งพาเหตุปัจจัยภายนอก
อา
นึกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็อ๋อฟิน
อืม
<laughs> เออนึกขึ้นมาอะไรก็ชุ่มชื่นหัวใจ รู้สึกฟินรู้สึกอิ่ม ฮ่าสบายก็จะเกิดความสุขที่สร้างได้กับตัวเองเลย
อา
พอมันมีความสุขแบบนี้แล้วอ่ะมันจะสามารถทำสมาธิได้โดยง่าย
อา
ซึ่งสมาธิก็นำพาถึงความสุขเช่นเดียวกัน
ครับ
พอมีสมาธิก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกัน
เป็นสุขแบบสงบสุขอื่น
เป็น spiritual orgasm อย่างหนึ่ง
เหนือ สุขอื่นเหนือสมาธิ
อ่า
ไม่มี
ถัดมาสูงไปกว่านั้นอีกคือพอเวลาเรามีความเข้าใจรู้เห็นตามความเป็นจริงแบบ มีญาณทัศนะจริงๆรู้แจ้งเห็นจริงแทงตลอดอ๋อที่มาที่ไปเป็นแบบนี้อ๋อเหตุปัจจัยเป็นงี้นี่เองจะสบายๆก็จะเกิดความสุขที่ฟินขึ้นไปอีกสูงอีกระดับหนึ่งเขาเรียกว่าปัญญา
อืม
ปัญญาก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง นั้นปัญญาพอคนมีปัญญามันจะฟินตลอดเวลา แค่นั้นก็ยังไม่สุดอีก
อืม
มันยังสามารถฟินจากปัญญาขึ้นไปจนถึงในระดับที่แบบไม่ฟินอะไรทั้งสิ้นแล้วเข้าใจเก็ตหมดทุกอย่างแล้วมีปัญญาในระดับสูงแล้วอ่ะมันฟินได้แบบ
ครับ
forever เลยมันตลอดเวลาไม่หลุดจากความฟินนี้ไปไหนเลยมันเป็นแบบ orgasm ขั้นสุดท้ายซึ่งเราเรียกว่านิพพาน
อา
นิพพาน
อืม ที่เขาบอกนิพพานเป็นบรมสุข
เป็นบรมสุขเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาสอนแล้วเน้นเรื่องความสุขเยอะมากคนที่ชอบบอกว่าโอ้ยพุทธศาสนาสอนเรื่องความความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์เนี่ยไม่เคยสนใจใยดีความสุขเลยไม่อยากให้คนมีความสุขเลยไม่จริง
ไม่จริง
ท่านพูดเรื่องความทุกข์เยอะมากก็จริงแต่ทั้งหมดเนี่ยเพื่อนำพาไปสู่ความสุขอันเป็นบรมสุขเป็นสุขที่ฟินสุดๆอย่างแท้จริง
เออ
นี่
อืม
อืม
ละเอียดมากเนาะความสุขมีหลายระดับมาก
ครับผม
นะ